ป้าพูดหน่อยสิ
สวัสดีครับ
แต่ทำไมต้องป้าทำไมมันไม่มีเสียง
สวัสดีครับ วันนี้ PunPun จะมารีวิวการใช้ถุงมือสไปเดอร์แมนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับวันนี้มันจะมารีวิว
รีวิวอะไรครับ
ถุงมือสไปเดอร์แมนทั้งสองข้างแต่สีไม่เหมือนกัน
ไหน โอเค มีอะไรบ้างครับ อธิบายก่อนว่ามีอะไรบ้าง
เนี่ยว่าสีก็เออไม่รู้นะครับลองให้บอกอันนี้ใช่ไหมได้
มีถุงมือสไปเดอร์แมนสีดำแล้วก็ถุงมือสไปเดอร์แมนสี
แดง
แดงครับแล้วก็มีหน้ากาก
ครับ นี่เมื่อกี้มันมีรอยรอยสีดำนะครับ
มีหน้ากากสไปเดอร์แมนด้วยใช่ไหมครับ
แต่ไปเดอร์แมนดำมันจะร้ายโหดแต่
โอเค
ถุงมือจะของจริงมันจะร้ายโหด
วันนี้วันนี้โอเคแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมา
แต่ว่าทุกคนนะครับขอเชิญซื้อได้นะครับ
ถ่ายต่ออีกวันหลัง โอเค ซื้อที่ไหนครับ
ซื้อที่เออ
ซื้อที่ในโทรศัพท์เหรอ
ถือที่อะไรก็ได้นะครับลองบอกว่า
โอเค ซื้อที่โทรศัพท์ได้นะครับ ซื้อที่โลตัสก็ได้นะครับ
ซื้อที่ประเทศอะไรก็ได้นะครับ
ประเทศไทยนี่แหละครับ โอเค บ๊ายบาย
ทุกคน โอเคทุกคนถ้าอยากใส่แล้วไปใส่กันเลยไป